สวัสดีค่ะ คุณครูนาโอมินะคะเด็กๆ และวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันใน สระอัว สระอัว สระอัวเสียงยาวนะคะ สระอัวเป็นสระที่พิเศษอีกแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าสระอัวไม่มีตัวสะกด เราจะเขียนวอแหวนและไม้หันอากาศไว้ข้างบนนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีตัวสะกดตามหลังมา เราจะไม่มีไม้หันอากาศค่ะ เราจะเขียนวอแหวนอย่างเดียวค่ะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจง่ายขึ้น เราไปผสมคำสระกันนะคะ ค่ะเด็กๆ เราจะมาดูสระอัวกันนะคะ สระอัวมีไม้หันอากาศและวอแหวนค่ะ เราจะมาผสมสระอัวแบบที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ คุณครูเอาตัวพยัญชนะต้น ตัวอะไรคะ ตัวมอ มอ ใช่ไหมคะ เรามาสะกดค่ะ มอ อัว มัว มอ อัว มัว คุณครูใส่พยัญชนะต้นตัวอะไรคะเด็กๆ หอ หอ อัว หัว หอ อัว หัว ค่ะ คุณครูใส่ตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว ตอ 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 อัว ตัว ตอ อัว ตัว ค่ะ เราจะมาผสมคำตามภาพนะคะ ภาพนี้คือภาพ บัว บัว คุณครูมีสระอัวให้นะคะ แล้วให้เด็กๆลองเลือกว่าคำว่าบัวจะใส่พยัญชนะต้นตัวไหนเอ่ย หอ บอ หรือมอคะ ค่ะ เด็กๆต้องเลือกตัว บอ นะคะ ไปใส่แบบนี้ค่ะ เด็กๆก็จะได้ บอ อัว บัว ต่อไปค่ะภาพนี้ค่ะเด็กๆภาพอะไรคะ ภาพ วัว ภาพวัว เราจะเอาพยัญชนะต้นตัวไหนนะมาใส่ตรงนี้ ให้เด็กๆเลือกค่ะ หอ มอ หรือวอ ค่ะเราต้องเลือกวอนะคะ ใครตอบแบบนี้เก่งมากค่ะ เราก็จะได้ วออัว วัว ค่ะภาพถัดไปนะคะเด็กๆภาพนี้ค่ะให้เด็กๆสังเกตที่ลูกศรนะลูกศรชี้ไปที่ ผู้ชายใช่ไหมคะผู้ชายที่แต่งงานแล้วเราจะเรียกว่าผัวนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเราจะเรียกว่าสามีแต่ในวันนี้คุณอาโอมิจะต้องเอาคำที่ผสมสระอัวเลยต้องเป็นคำว่าผัวนะคะ เรามาดูค่ะว่าคำว่าผัวเราจะใช้พยัญชนะต้นตัวอะไรเอ่ยหอ วอ ผอ เด็กๆเอาตัวไหนคะ เราจะต้องเลือก ผอ แบบนี้ค่ะ ผออัว ผัว ค่ะภาพถัดไปนะคะภาพ ตัว ตัว เราจะใส่พยัญชนะต้นตัวอะไรคะ หอ ตอ มอ เราต้องเลือกตัว ตอนะคะ ตออัว ตัว ค่ะ ภาพถัดไปนะคะภาพนี้ค่ะ ถั่ว ถั่ว เราจะเลือกพยัญชนะต้นตัวไหนเอ่ย ตัวหอ บอหรือถอคะ เราจะเลือกตัว ถอนะคะ ถออัว ถัว เอ๊ะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าเราจะต้องใส่วรรณยุกต์ด้วย วรรณยุกต์ตัวไม้เอกนะคะ ถออัว ถัว ไม้เอกถั่ว ภาพนี้ค่ะลูกศรชี้ไปที่หัว หัว เราจะต้องใช้พยัญชนะตัวหอ บอหรือมอคะ เราจะใช้ หอนะคะ หออัว หัว ค่ะเรามาอ่านทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ หัว ตัว ผัว วัว บัว ถั่ว ให้เด็กๆอ่านเองนะคะ คำถัดไปค่ะ คำถัดไปนะคะ คำนี้ค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ ค่ะถัดไปนะคะเด็กๆเราจะมาผสมคำสระอัวแบบมีตัวสะกดนะคะ คุณครูนามิบอกว่าถ้าสระอัวมีตัวสะกดอยู่ข้างหลังตัวอะไรจะหายไปนะคะ ตัวไม้หันอากาศนะคะจะหายไป เราจะเขียนแค่วอแหวนค่ะ เดี๋ยวเราไปผสมคำ กับภาพดูนะคะ คือภาพด้วง ด้วง เรามาสะกดนะคะดออัว งอ ดวงไม้โท ด้วงดออัว งอดวงไม้โท ด้วง ค่ะภาพถัดไปนะคะภาพ ลวด ลวด เรามาสะกดกันค่ะ เราก็จะได้ ลออัวดอ ลวดลอ อัวดอ ลวด ค่ะภาพถัดไปนะคะภาพนี้ค่ะภาพงวงช้างงวงช้าง เรามาผสมกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านสะกดนะคะเด็กๆงอ อัว งอ งวง ชอ อางอ ช้าง ไม่โท ช้าง งวง ช้าง อีกหนึ่งรอบนะคะ งอ อัว งอ งวง ชอ อางอ ช้าง ไม่โท ช้าง งวง ช้าง ค่ะภาพถัดไปนะคะภาพไขควง ไขควง เรามาสะกดกันนะคะ ขอ ไอ ไข คอ อัว งอ ควง ไขควง อีกหนึ่งรอบนะคะขอไอ ไข คอ อัว งอ ควง ไขควง ค่ะภาพนี้นะคะ ภาพปวดหัว ปวดหัว คำนี้นะคะเป็นคำพิเศษมีทั้งสระอัวที่ไม่มีไม้หันอากาศและสระอัวที่มีไม้หันอากาศนะคะ คำว่าปวดหัวค่ะ เรามาสะกดกันนะคะ ปอ อัว ดอ ปวด หอ อัว หัว ปวดหัว อีกหนึ่งรอบนะคะปอ อัว ดอ ปวด หอ อัว หัว ปวดหัว ค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆคำนี้ค่ะอ่านว่า ด้วง ด้วง ลวด ลวด ปวดหัว ปวดหัว ไขควง ไขควง งวงช้าง งวงช้าง ค่ะเมื่อเด็กๆนะคะเข้าใจเกี่ยวกับสระอัวแล้วคุณครูมีใบงานนะคะ2ใบนะคะเด็กๆเรามาดูกันที่ใบนี้ค่ะ ใบนี้นะคะให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพสระอัวนะคะสระอัว ที่ไม่มีตัวสะกดค่ะให้เด็กๆเขียนตามช่องได้เลยนะคะ และถัดมาอีกใบหนึ่งนะคะ คือสระอัวที่มีตัวสะกดค่ะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ให้ตรงกับภาพนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้สระอัว เด็กๆพอเข้าใจใช่ไหมคะ และก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ และวันนี้คุณครูนาโอมิต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ